สวัสดีครับ ช่างเหน่งสตอรี่ครับ EP นี้ก็จะเป็นพัดลม ยี่ห้อฮาตาริรุ่น ฮาตาริดิจิตอลนะครับ ใช้แผง control นะครับ ในการควบคุมนะครับ ปกติใช้สวิตช์เนาะ อาการ ลูกค้าแจ้งมาบอกว่าเปิดไม่ติดนะครับ ยังไม่ได้ลอง ลองดู นี่เปิดไฟแล้วครับ เปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวลองมาแกะดูว่าทำไมถึงเปิดไม่ติดนะครับ ดูแกนบูท แกนก็ยังหมุนลื่นดีนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับรุ่นนี้จะเป็นแผง control นะครับ เดี๋ยวยิงออกมาก่อนดีกว่า อันนี้เช็คดูคร่าวๆก่อนนะครับว่า มีรอยไหม้หรือเปล่านะครับ แต่ที่ผมเห็นก็คือเหมือนฟิวขาดนะครับ ฟิวขาด เดี๋ยวลองวัดดู ตั้งมิเตอร์ที่โอห์มนะครับโอห์มไหนก็ได้นะครับเอาคูณหนึ่งก็ได้นะครับตั้งว่าเข็มมันขึ้นหรือเปล่าถ้าไม่ขาดคือมันจะเข็มจะขึ้นนะ นี่คือขาดแน่นอนครับ เดี๋ยวลองวัดอุปกรณ์รอบข้างดูนะครับว่า อุปกรณ์รอบข้างมันมีอะไรช็อตหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นไดโอดอย่างเงี้ยครับ ไดโอด วัดแล้วสลับขั้วด้วยนะไดโอด อันนี้พูดเผื่อคนเขาอยากเรียนรู้นะครับ แต่ถ้าช่างเขารู้อยู่แล้วนะ ขั้ว ไม่ขึ้นสลับขั้วขึ้นโอเค อันนี้เป็นซีเนอร์ ไม่ใช่ ไม่ช็อตนะครับ มีตัวช็อตนะครับ ลองวัด ลองวัดขาทรานซิสเตอร์ดูนะครับ ขึ้น ให้วัด3ตัว เปรียบเทียบกันก็ได้นะครับว่ามันขึ้นต่างกันไหม ถ้าขึ้นเหมือนกันก็ ไม่เสียนะครับ แต่ถ้าจะบอกว่าขาไหนวัดขาไหนก็ อันนี้ยัง ต้องไปเรียนรู้เองนะครับพวกขา VCE นะครับ อันนี้เราแค่วัดให้รู้ว่ามันช็อตหรือไม่ช็อตนะครับ อย่างนี้เหมือนไม่ขึ้นอย่างเงี้ยเราลองวัดตัวนี้ขึ้นไหมไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ3ตัว ถ้าไม่ขึ้นเหมือนกันก็หมายว่า ไม่ช็อตนะครับ พวก C อย่างนี้นะครับลองวัดดูเผื่อมัน leak มันช็อตอะไรมาเนี่ย นี้ขึ้นเลยนะ สังเกตมันเหมือนมีอะไรช็อตอยู่นะครับ เหมือนมีอะไรช็อตอยู่นะครับ ก็ยังไว้ใจไม่ได้ครับ อ๋อตัวนี้จะเป็นขา L นะครับผมวัดผิดนะขา L คือดำๆนี่นะ ขา L นะครับ มันต้องขึ้นนะครับขา L ขึ้น ขา C ขึ้นตัวนี้ มันขึ้นทั้งสองขา ก็ยังมีแปลกๆว่าอาจจะมีช็อตมีอะไรนะครับ คำว่ามีช็อตก็ต้องดูตัวนี้ด้วยครับ IC ตัวนี้ตัวสำคัญนะครับเนี่ย นะครับ ไฟไม่ออกไฟไม่เข้าเนี่ย ตัวนี้ตัวสำคัญมากนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องลองใส่ ฟิวส์ดูแล้วก็ ผมจะมีเทปป้องกันไว้นะครับไม่ให้มันระเบิดนะครับนะ เดี๋ยวคอยดู นะอันนี้ได้มาแล้วครับอันนี้ฟิวส์มาลองดูมันใช้ฟิวส์1 แอมป์นะ <coughs> แต่ผมจะใช้ 0.5 ให้มันน้อยลง ปกติถ้าเราเปิดไฟเนี่ยมันต้องมีไฟโชว์ก่อนหรือดังติ๊ดอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนไฟปลั๊กไฟตัวนี้นะครับผมจะเป็นปลั๊กไฟป้องกันไม่ให้ safety มันไว้นะครับ นะ หลอดนี้ถ้าหลอดนี้ติด นะครับ ถ้าหลอดนี้ติดหมายถึงว่ามีตัวช็อตอยู่นะครับ ลองดูนะ ตรงห่างๆนิดนึง ปึ๊บอันนี้หลอดติดนะครับ หลอดติดก็คือมีตัวช็อตอยู่นะครับ ในแผงวงจรมีตัวช็อตนะ ในแผงวงจรมีตัวช็อตนะครับ แต่ผม ต้องรอตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้ารอตัวนี้ออก เปิดแล้วหลอดไฟไม่ติด หมายว่า IC ตัวนี้เสียนะครับ ง่ายๆเลย เอาออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดอีกรอบนะ ปิดไว้งี้ดีกว่าเผื่อมันระเบิด ลองเปิดทีดูนะครับ มันติดไหม ปึ๊บไม่ติดนะครับ หลอดไม่ติดนะครับ หลอดไม่ติด เดี๋ยวผมมาวัด C ตัวที่มันขึ้นนะครับ มันขึ้นนิดหน่อยตัวนี้ ที่มันขึ้นตัวนี้นะครับ วัดครั้งแรกมันขึ้นนะมันไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะที่แรกมันขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ วัด C ไม่ขึ้นที่แรกมันขึ้นนะ วัดครั้งแรก อันนี้ไม่ขึ้นนะครับ วัดไม่ขึ้น วัดไม่ขึ้นนะครับ โอเค สรุปแล้ว IC ตัวนี้เสียแน่นอนครับเดี๋ยวต้องไปหาซื้อก่อนนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมไปซื้ออะไรมาได้แล้วนะ เดี๋ยวลองมาใส่กัน ว่ามันจะได้ตามที่ผมคิดไว้หรือเปล่านะครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะ เดี๋ยวลองวัดขา C ดูนะครับว่ามันช็อตหรือเปล่านะครับ ขาตัวเนี้ย มันช็อตหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ใช่ เห็นไหมครับขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับไม่ช็อตแล้วนะ เดี๋ยวลองเปิดดูครับมันต้องได้ยินเสียงดังติ๊ดนะครับ มา ลองดู ไฟไม่ขึ้นนะครับไฟตัวนี้ไม่ขึ้นนะไฟไม่ติดนะ เดี๋ยวลองดู เปิด เห็นไหมครับ ไฟติดนะครับ ไฟติด speed 2 speed 3นะครับ มอเตอร์หมุนนะครับ มอเตอร์หมุนนะ มอเตอร์หมุน โอเค ปิดงานได้นี่ปิดนะครับ ปิด เปิด นี่เปิดนะครับ สรุปก็คือ IC ภาคจ่ายไฟเสียนะครับ IC regulate โอเคครับผม EP นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ กดติดตามผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและ ใครอยากมาศึกษาหาความรู้ ผมก็จะหาคลิปที่ว่าสอนง่ายๆมาให้ ทุกคนได้ดูนะครับ ลองทำดูครับไม่ยากครับ